บัญชาเดชเจริญศิริกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคท้องที่ไทยนะครับ วันนี้มาในนามสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยนะครับ มาประชุมร่วมกันในหลายๆจังหวัดทั้งประเทศก็มีเรื่องภายในของโรงสีนะครับ เช่นเรื่องความเป็นอยู่ของโรงสี เรื่องราคาข้าวแต่ละภาค เรื่องผลการผลิตแต่ละภาค ภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานวันนี้ก็มาโรงสีแต่ละที่เนี่ยก็มาร่วมให้ข้อมูลกันนะครับ ในหลาย ๆ เรื่อง ครับผม ส่วนในเรื่องราคาข้าวเนี่ยถามว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าราคาข้าวเนี่ยสูงที่สูงเพราะว่า ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ข้าวขาดพอดี ในทั่วๆประเทศไทยตอนนี้หลายภาคเนี่ยเพราะข้าวมันจะไปออกอีกทีก็คือปลายกรกฎาคมต้นสิงหาถึงจะออกอีกรอบหนึ่งนะครับคิดว่าช่วงนั้นจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาข้าวปัจจุบันเนี่ยถือว่าสูงดีอยู่แล้วเกษตรกรก็ไม่เดือดร้อนนะครับ แต่ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าข้าวมันออกเยอะมากมายจนซื้อกันไม่ไหวเนี่ยคิดว่าในรัฐบาลหน้าเนี่ยก็จะมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งก็คือโครงการชะลอการขายนะครับ ก็จะเข้ามารองรับในข้าวหลาย ๆ ประเภท ซึ่งมันก็จะไม่ทำให้ข้าวราคาตกเกษตรกรก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนะครับ
Nakhonsawan แบ่งโซน ร่องฝนเป็นสองร่อง คือร่องหนึ่งมาจากชัยนาทที่ฝนดีขึ้นไปทาง ตาคี ท่าตะโกหนองบัวแล้วไปที่พิจิตรดงเจริญ ฝนดีครับตกทุกอาทิตย์ แล้วตกค่อนข้างเยอะวันนี้ ไร่ข้าวโพดก็มีน้ำเยอะเริ่มท่วม Nakhonsawan แล้งครับ กลุ่มลาดยาวกกพระจุกตะวงแม่วงปีนี้แล้งครับเพราะว่าฝนไม่ตกเลยเพราะว่าอากาศเราร้อนขึ้นนะ
ฝากอะไรถึงรัฐบาลใหม่ไหมคะ
คือวันนี้นะฮะประชุมสมาคมโรงสีข้าวไทยก็ได้จัดประชุมสัญจรที่ Nakhonsawan ได้รับฟัง ปัญหาแล้วก็รวมทั้งจะ ร่วมกันคิดในพัฒนาร่วมกับภาครัฐ มีหลายเรื่องที่ ต้องสนับสนุนให้กับ พี่น้องชาวโรงสีสมาคม เรื่องอัตราดอกเบี้ยต่ำเรื่องผลผลิตต่อไร่ที่ต้องพัฒนาช่วยเกษตรกรเรื่องพันธุ์ข้าวและเรื่องปัญหาค้างคาอย่างเช่น ในกรณีคลังกลางที่ ถูกภาครัฐเรียกร้อง ค่าเสียหายฟ้องร้องอยู่ซึ่งขณะนี้ก็ได้ ลุล่วงไปค่อนข้างจะเกือบหมดแล้วนะฮะในกระบวนการของศาลปกครองในกระบวนการของ ศาลปราบปรามทุจริตส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นไปในทางที่ดีเพราะศาลเข้าใจว่า ผู้ประกอบการนั้นก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสัญญาได้ถูกต้องทั้งหมดแต่เรื่องนี้รอสักพักหนึ่งให้รัฐบาลได้เริ่มต้นเราก็ได้เรียนกับผู้เกี่ยวข้องว่าถ้าได้รับการแก้ไขจะทำให้สภาพคล่อง และสภาพการดำเนินกิจการของโรงสีเนี่ยคล่องตัวขึ้นจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามโรงสีก็เป็น ฟันเฟืองตัวหลักที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรและนโยบายของภาครัฐได้ดีซึ่งก็แล้วแต่ว่ารัฐบาลจะใช้นโยบายใดแต่สิ่งที่สำคัญในวันนี้เราร่วมประชุมที่นี่ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง Nakhonsawan เป็นจังหวัดที่ใหญ่แล้วก็มีโรงสีค่อนข้างเยอะเกษตรกรก็เยอะนะฮะพืชหลากหลายก็เข้าใจว่าหลังจากรัฐบาลเข้ามาจะได้ร่วมหารือกันโดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาเกษตรกรที่ ประสบภาวะ ยากจนมาหลายปีนะฮะจะได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ พัฒนาไปด้วยกันกับโรงสีข้าวครับ
มีความคาดหวังไหมคะปีนี้ว่า การจะส่งออกได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางโรงสีมีการคาดหวังตรงนี้ไว้บ้าง
คือวันนี้เนี่ยสัญญาณที่ดีคือราคาข้าวเนี่ยในรอบ 8-9 ปีที่รัฐบาลได้ อยู่มาเนี่ยช่วง2 เดือนนี้ราคาข้าว ขึ้นมากทั้งที่ไม่ได้ บริหารอะไรมากนัก ก็เกี่ยวจากหลายสถานการณ์แล้วก็ความบรรเทาความกังวลให้กับผู้ประกอบการค้าข้าว เอนิโยส่วนหนึ่งมาช่วยเราผลผลิตทั่วโลกในเรื่องของ ยูเครนรัสเซียผลผลิตต่อพวกพืชคาร์โบไฮเดรตเกี่ยวข้องน้อยลงอันนี้ถือว่าเป็นโชคของ เกษตรกรชาวนาเพราะราคาข้าวสด 9,300 9,500 เนี่ยเท่ากับข้าวกับชื้น 15 500,000 10,000 อันนี้เกษตรกรพออยู่ได้นะครับแล้วก็ เป็นนิมิตที่ดีของ เกษตรกรแล้วก็ในนโยบายต่อไปเข้าใจว่าโรงสีปีนี้ทุกคนก็ สภาพคล่องดีขึ้นมานิดนึงแต่หลังจากที่เราได้รอรัฐบาลใหม่จบแล้วเข้าใจว่าจะเดินไปด้วยดีในเรื่องธุรกิจข้าวแล้วก็ราคาเนี่ยก็มีสิทธิ์อัพขึ้นไปอีกสัก 5% 10% ได้อย่างสบายๆในสภาวะความต้องการของโลกครับ